รองโฆษกรวมไทยสร้างชาติ สวนวิโรจน์ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านมา 5 คนก็มี หลังจากวันที่ 4 สิงหาคม 2566 รัฐสภาได้มีการนัดถกเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจวุฒิสภาหรือสว ในการเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ก็ได้มีการเลื่อนออกไป โดยมีช่วงตอนหนึ่งก็กลายเป็นไวรัล เมื่อนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.พรรคก้าวไกล ได้ลุกขึ้นพูดว่า ตอนนี้ผู้เข้าประชุม 345 ท่าน ผมอยากให้ท่านประธานลองกำชับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าตรงสสมีปากกาให้ แต่ผมเห็นสวอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมด ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เตรียมปากกาหรือไม่ ไม่รู้ว่าติดขัดเรื่องการเซ็นชื่อเข้าประชุมหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกำกับดีไหม เพื่อนสสผมพร้อมอำนวยความสะดวก พร้อมไปช่วยดูแล ปากกาไม่มี พวกผมเตรียมปากกาให้ได้ ฝากประธานกำชับ ก็ฝากประชาชนให้รู้นะว่า สสมารออะไรกัน รอสวครับ ตอนนี้ ไว้มากัน 49 ท่าน ต่อมาเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 นายพงพลยอดเมืองเจริญ รองโฆษกพรรคร่วมไทยสร้างชาติ ได้โพสต์ถึงพรรคก้าวไกลว่า ประชาชนต้องตาสว่าง แฮชแท็กใครทำสภาล่ม สภาล่มใช้เงินเท่าไหร่ คอนเทนต์เอาหล่อ แต่พฤติกรรมที่ทำสวยส่วนทาง ตามกมลสันดานแบบฉบับพรรคก้าวไกล เมื่อสสพรรคท่านหนึ่งออกมาทวงความเป็นธรรม ว่าสภาล่มวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ทำให้มีค่าเสียหาย วงเล็บเชิงโน้มน้าวให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ สส สว ฝั่งอื่น ในฐานะที่ตัวผมนั้นเคลื่อนไหวกับภาคประชาชน เสนอเรื่องแก้สภาล่มมาโดยตลอด ขอตีแสกหน้าด้วยข้อเท็จจริงดังนี้ 1. ความเป็นจริง การประชุมของรัฐสภาวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ไม่ได้ล่ม แต่เป็นประธานสภาใช้สิทธิปิดประชุมตามข้อบังคับการประชุม ต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนทำคอนเทนต์ เพราะอาจพาพี่น้องที่แชร์เป็นหมื่น ให้เข้าใจข้อมูลอย่างบิดเบือน 2. พรรคที่คุณอาศัยอยู่นั้น เป็นเหตุปัจจัยทำให้สภาล่มนับครั้งไม่ถ้วน ในสมัยประชุมที่ 25 วงเล็บจำนวนล่มทั้งหมด ราว 24-26 ครั้ง ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เป็นฝ่ายค้าน ช่วงแรกผมนับถือเพราะมีสปิริตรักษาองค์ประชุม แต่พอกฎหมายฝั่งตัวเองโดนโหวตตกไป ท่าทีของก้าวไกลก็เปลี่ยน และเล่นเกมการเมืองเก่าๆ ทำให้สภาล่มเหมือนพรรคที่คุณด่าเขา พรรคคุณแสดงตนครั้งละ 5 คน จากสสตัวเอง 51 คน แบบนี้ผมนับได้ว่าไม่ต่ำกว่าครึ่ง ตีไปกลมๆ 11 ครั้ง วงเล็บอาจมากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อย ค่าเสียหาย 4.18 ล้านต่อครั้ง รวมค่าเสียหายกว่า 45.9 ล้านบาท ส่วนท้ายฝากบอกท่านวิโรจน์อย่าไปแซวสวเขาเลยครับ มาแค่ 49 คน เพราะสสพรรคคุณสมัยที่แล้วอาการหนักกว่า จนต้องอุทานดังๆ ว้าย มา 5 คน